นำคุณค่า สู่สังคมไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Max Motor
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ Max Motor ขีดสุดยานยนต์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่ไบเทคบางนานะครับ มางานที่ชื่อ Big Motor Sale นะครับ งานนี้จัดในช่วง กลางไตรมาสที่ 3 ของปีนะครับ ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าไม่ใช่ฤดูการขายคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นงาน Big Motor Sale ก็จะเป็นงานที่คอยกระตุ้นยอดขายรถยนต์ในช่วงที่เรียกว่ายอดขายกำลัง ไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Honda Automobile ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรถยนต์ Honda หลากรุ่นเลยนะฮะ ข้างๆผมนี่ก็คือ HRV แล้วรวมถึง Honda Accord นะครับ แต่ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือตัวการเปิดตัวของ Honda Civic ใหม่นะคุณผู้ชมครับ เป็น Civic รุ่น Minor Change ณ ปัจจุบันเนี้ย Civic ก็จะเหลือแค่ 3 รุ่นแล้วนะฮะ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,039,000 บาทนะฮะ ก็จะเหลือรุ่นเดียวนะฮะรุ่นเบนซิน ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นไฮบริดนะฮะ รุ่น EL Plus และ RS ตัว EL Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,990,000 บาท คือทุกรุ่นของ Civic ณ ปัจจุบันนี้จะลดราคาลงมารุ่นละประมาณ 20,000 บาทนะครับ ต้องถือว่าเป็น ราคาที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับรถยนต์นั่งขนาด compact นะฮะ แล้วก็ตัวรถยังมาพร้อมกับ เรื่องของการตกแต่งกระจังหน้าไฟหน้า รวมถึงตัวกันชนหน้าและกันชนท้ายใหม่นะครับ ข้างในก็จะมีเพิ่ม ความสะดวกสบายแล้วก็เครื่องเสียงอย่างเช่นลำโพงโบสเข้าไปนะครับ แต่ที่ไฮไลท์ของการเปิดตัวนี้ก็คือเรื่องของการ เพิ่มออปชั่นของบริการหลังการขายผู้ชม อย่างเช่น เรื่องของบริการ Honda Ultimate Care เพิ่มจาก 3 ปีเป็น 5 ปี คือรับประกันตัวรถทั้งหมดครับเดี๋ยวไปฟังจากผู้บริหารพูดถึงรายละเอียดของตัว Civic ใหม่คันนี้กันครับ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
สวัสดีค่ะสำหรับบูธรถยนต์ Honda ในงาน Big Motor Sale ปี 2024 นี้นะคะ พิเศษกว่าทุกๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าเราเปิดตัวรถยนต์ Honda Civic ใหม่ วันนี้เปิดจำหน่ายเป็นอย่างเป็นทางการ แล้วก็เปิดราคาด้วยนะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยเราเปลี่ยนดีไซน์ภายในภายนอก เพื่ออุปกรณ์ต่างๆ ปรับราคาลงนะคะ เพื่อให้มีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ โดย Honda Civic ใหม่ในครั้งนี้เรามีให้เลือกใน 3 รุ่นย่อย โดยมี 2 ขุมพลังนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ อันนี้คือเอาใจแฟนๆที่ชอบอัตราเร่งที่ดีเป็นสายสปอร์ตตัวจริงนะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Full Hybrid ของ Honda นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น eHEV ซึ่งทุกคนทราบดีว่ารถยนต์ไฮบริดของ Honda ให้ feel การขับขี่เหมือนรถ EV เพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะคะ ให้แรงบิดสูงสุดถึง 350 นิวตันเมตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รถยนต์ Honda Hybrid เนี่ยประหยัดมากๆ โดย Civic คันนี้ประหยัดถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยเราก็ให้ Honda Sensing มาในทุกรุ่นย่อยเลย สำหรับพิเศษนะคะ แคมเปญที่เราให้มาพร้อมกับการเปิดตัวเนี่ย เราให้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับครอบครัว Honda คนที่เป็นเจ้าของ Honda อยู่แล้ว หรือเป็น Honda Loyalty เนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ย 0.69% ในรุ่น Turbo แล้วก็ 1.69% ในรุ่น eHEV หรือ Hybrid นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปดอกเบี้ยก็จะเป็น 0.99% กับ 1.99% ตามลำดับนะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านที่มีรถยนต์อยู่แล้วเนี่ยสามารถนำเอารถเก่ามาแลกออก Civic คันใหม่เนี่ยก็จะได้บัตรน้ำมันสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับรถยนต์ทั้งสอง รุ่นเทอร์โบแล้วก็รุ่น eHEV เนี่ย Honda มอบ Honda Exclusive Care ให้ด้วย Honda Exclusive Care เนี่ยเราก็อยากที่จะให้ลูกค้ามีความ worry free ในการใช้งาน ก็จะประกอบไปด้วยประกันภัย 1 ปีนะคะ แล้วก็ขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์เป็น 5 ปีหรือว่า 140,000 กิโลนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่เช็คระยะด้วยสำหรับรถยนต์ไฮบริดนะคะ ก็จะรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดฟรี 10 ปีนะคะ นอกจากรถยนต์ Honda Civic แล้วนี่นะคะ เรายังมีแคมเปญพิเศษเฉพาะช่วงงานนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะมอบให้กับ City Turbo ไม่ว่าจะเป็น City Sedan หรือ City Hatchback Turbo ก็คือถ้าเกิดลูกค้าใช้แคมเปญ Double Smile Plus ผ่อน 5 ปีเนี่ย เรามี Honda ช่วยผ่อนเพิ่มให้เดือนละ 1,200 บาทนะคะ ซึ่งก็ทำให้ราคาผ่อนต่อเดือนต่ำลงมากเลย เริ่มต้นแค่เพียง 4,770 บาทเท่านั้นนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนทุกคนมาดู Honda City กันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีรถยนต์ที่เป็นรถไฟฟ้าของ Honda Honda EN1 มาโชว์ในงานด้วย ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเช่าใช้ได้ทั้งบุคคลธรรมดา แล้วก็ที่เป็นองค์กรทั่วไปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้ ในด้านของฮอนะคะ 102 เนี่ยเรานำ Honda Civic Type R ซึ่งเป็นยนตกรรมที่เป็นเรียกว่า iconic ของรถสายซิ่งสายสปอร์ตจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจ Civic Type R ก็ลงทะเบียนเข้ามาพูดคุยได้ แล้วก็ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Civic Type R ภายในตุลานี้เนี่ยก็ Honda ขอเชิญไปทริปญี่ปุ่นไปดูงานโตเกียว ออโต้ซาลอนในปีหน้านะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ Honda อยากที่จะมอบให้ ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda ในงาน Big Motor Sale หรือว่าไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านทั่วประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ Civic เนี่ยอย่างที่พี่เอสกับหลาย ๆ ท่านคุณผู้ชมก็อาจจะทราบอยู่แล้วเป็นรุ่นยอดนิยม
ครับ
ของทาง Honda การปรับใหม่เขามีเรียกว่า
Max Motor
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ผมเลือกรถไฮบริดจาก Honda เพราะประหยัดจากอุดรไปหัวหิน ขับได้ไกลด้วยน้ำมันถังเดียว
ฉันเลือก EHEV ไปไหนก็ไม่ต้องวางแผน มีเวลากับครอบครัวมากขึ้น
อยากเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไปได้แบบไม่ต้องกังวล
ผมเลือก Honda ไปที่ไหนก็อุ่นใจได้เสมอ พวกเราเลือกเพราะมั่นใจ
เลือกชีวิตอิสระที่พาคุณไปได้ไกลกว่า Honda Full Hybrid eHEV ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Big Motor Sale ปี 2024 ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเรามาในธีมขนโชว์รูมนะคะ จากค่ายรถหลาย ๆ แบรนด์มาที่นี่ที่เดียวค่ะ ถ้าใครที่อยากจะได้รถที่มีดีลที่ดีนะคะ แล้วก็อยากได้รถที่ ถูกใจ อยากจะให้เชิญชวนมาลองเดินดูในงานก่อนได้ค่ะ Hi, this year Big Motor Sale 2024, we really welcome you guys to show. This year we got really big event in the theme of we rest all the showroom to this event. I want you guys to come have a look first because we got really good deals, really good car from various brands. Thank you.
你好，欢迎大家来参加 Big Motor Sale 2024。今年我们将真正的时尚带到ไบเทคบางนา，其中包括各种品牌，提供精彩的优惠和优质的汽车。我们还有许多明星演员的音乐会，以及多种精彩的表演，带给大家娱乐。活动从今天开始直到9月1日，谢谢。
ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณกันเย็นสบายครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณกันเป็น
สวัสดีพี่เอด้วยครับครับ
สวัสดีครับ คุณกันเป็นสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็เป็นคอลัมนิสต์รวมถึงเป็นนักทดสอบรถยนต์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็มา ชมงาน Big Motor Sale กัน หลังจากที่เมื่อกี้คุยกับผู้บริหาร Honda เกี่ยวกับตัว Honda Civic ใหม่
อืม
เพิ่มเติมนิดละกันเพราะว่า
ครับ
คุณทางผู้บริหาร Honda เนี่ย บรรยายเกี่ยวกับตัวรถไปบ้างแล้วนะครับ
อืมครับ
แนะนำตัวรถอย่างนี้ว่า มันใหม่ยังไง
อืม
Civic
เป็นรุ่นยอดนิยม
ครับ ครับ
ของทาง Honda การปรับใหม่เขามีเรียกว่าสามรุ่นย่อย นะครับสามรุ่นย่อยแต่ที่ผมจะโฟกัสเนี่ยก็คือในตัวเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยกันเพราะปกติเนี่ย
อ่าฮะ
ในรถที่แบบ ตกแต่งรุ่นใหม่ของทาง Honda เนี่ยผมจะสนใจตัวท็อปเป็นพิเศษ
คือ
ในตัวท็อป
<laughs> เราชอบตัวท็อปอยู่แล้ว
ในตัวท็อปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรุ่น RS
ครับ
นะครับอย่างที่เห็นก็จะมีกระจังหน้า
ครับ
นะครับที่มีลักษณะเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้น
ครับ
นะครับล้อ
อ่า
เป็น แม็ก 18 นิ้ว
อือฮึ
นะครับลวดลายอะไรต่างๆก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะครับไฟท้ายเป็น LED
อือฮึ
รมดำก็ดูให้ความสปอร์ตนะครับรวมไปถึงในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่เป็นindividual
อืม
mode
ครับ
นะครับก็มีให้เลือก
อือฮึ
สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ให้มันตรงกับ
อือฮึความ
ไลฟ์สไตล์กับการใช้งาน
อ่า
อันนี้อยู่ในรถเก๋งขนาดกลางนะครับ
ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรถขนาด เนี้ย
อืม
รถเก๋งรถญี่ปุ่นเนี่ยโหมดการขับขี่ก็จะมีแค่ normal sport
อ่า
ใช่ไหม eco
ครับ
อันนี้มี individual มาให้ด้วย
ถูกต้องนะครับ
เมื่อก่อนเราเจอเฉพาะในรถ luxury นะ
ใช่ นะครับแล้วก็รูปแบบการทำงานของโหมดที่ PSD ว่าเนี่ยการใช้งานจริงๆเนี่ย มันส่ง feeling มาถึงผู้ขับทั้งหมด
ครับ
นะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่โหมด แต่ว่า feeling ของ น้ำหนักพวงมาลัยนะฮะระบบส่งกำลังต่างๆ เสียงเครื่องยนต์เนี่ย
อือ
มันก็มาพร้อมกับโหมดที่เรียกว่าจัดขึ้นมาให้
ครับ
นะครับในตรงนี้นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
นะ Honda Sensing
อือ
อันนี้ก็ทุกวันนี้รถก็พยายามที่จะใส่ระบบพวกนี้แหละ
อือ
เข้ามาฟีเจอร์เพื่อมาเติมเต็มรถให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็มีอยู่ในตัว RS ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในตัวของเบาะที่เป็นเบาะลายใหม่ด้วย
ไอ้เบาะตัวนี้เขาใช้เป็นนี่แหละนะเป็นหนังกลับแบบเป็นคล้ายๆกับเป็นรถแข่งอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่ารถเบาะที่เป็นรถหนังกลับตัวก็จะอยู่ในรถ
ใช่
อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่าการตกแต่งเนี่ยด้วยความเป็น RS นะก็มี
อือ
นอกจากสีดำที่เป็นโทนโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะมีการตัดก็เรียกว่าด้ายสีแดง
เป็นเรื่องของความสปอร์ตในรถยนต์
เพิ่มความ สปอร์ตนะในเรื่องของการตกแต่งด้วยนะครับ ก็ ซีรีส์รวมเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สีที่เขาเลือกมาใช้
ฮะ อือเปิดตัว
นะครับ เปิดตัวเนี่ยก็เป็นสีในแบบลักษณะแบบเขาเรียกว่าเน้นความร้อนแรงนะ
อ่าฮะ
สีในสไตล์แบบนี้เนี่ยผมว่า
เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจี๊ดแล้วก็ทาง Honda เองเนี่ยอันนี้ในส่วนตัวนะหลายคนอาจจะเห็นแตกต่างก็ได้แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าในเรื่องของดีไซน์แล้วก็เฉดสีเนี่ย
ครับ
ทาง Honda เขา เฉียบคมนะเรื่องนี้ในการที่จะเลือกใช้
อือ
สีแล้วก็เรียกว่าการตกแต่งภาพรวมในเรื่องของดีไซน์ผมส่วนตัวผมชอบครับ
ครับHonda Civic ใหม่ตัวนี้นะฮะทั้ง3รุ่นเลยก็คือตัวเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะฮะแล้วก็มาไฮบริดอีก2รุ่นเนี่ยแล้วก็ตัวท็อปอย่างที่ต้นว่าเนี่ย
ครับ อืม
ทั้งหมด ราคาส่วนใหญ่อ่ะเขาจะลดลงมารุ่นละประมาณ
อืม
20,000
อืมครับ
ก็ต้องเรียกว่าอยู่ในยุคที่การแข่งขันรุนแรงนะเพราะฉะนั้น
ใช่
จะปรับแล้วจะอัพราคาขึ้นเหมือนเมื่อก่อนคงจะลำบาก
ต้อง
แต่ที่ปรับแล้วอาจจะต้องกดราคาลงมาเพื่อให้แบบสร้างความน่าสนใจให้ตัว product ด้วย
ใช่ครับก็ Civic เนี่ยก็ต้องบอกว่าการปรับมาเนี่ยเขาก็แม้จะเป็นการปรับในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใน3รุ่นย่อย
อืม
ผมก็มองว่าทาง Honda เองเขาก็พยายามที่จะ วาง character รถแล้วก็เรียกว่าการใช้งาน
ครับ อืม
ในแต่ละรุ่นย่อยตามฟีเจอร์ตามอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาแน่นอนเมื่อกี้เราพูดถึงตัว
อืม อืม
RS
ครับ
นะครับมันก็จะต้องมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหรือว่าฟีเจอร์ที่เรียกว่าจัดเต็มในรุ่นน่ะ
อืม อืม
ที่สุดของCivic นะครับแต่ในรุ่นย่อยลงมาอีก2รุ่นเนี่ยก็จริงๆสำหรับการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ด้อย
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆก็ปรับทอนลงมาให้เรียกว่าเข้ากับการใช้งานแต่ก็เรียกว่ามีเพิ่มเติมในทุกรุ่นนะตั้งแต่รุ่นย่อย
อืม อืม
นะฮะ
ครับก็ในส่วนของตัว Civic นะฮะนอกจากเรื่องของตัวการตกแต่งแล้วเนี่ยที่ชูเป็นจุดขายของในการเปิดตัวในแบบในได้ใช้ครั้งนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ อืม
โปรโมชั่น ต่างๆ
ครับ
เรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
เรื่องของ บริการหลังการขายอันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่รถญี่ปุ่นจะต้องมาแข่งกับรถ
อืม
ในกลุ่ม EV ที่มาแข่งกับ รถที่ต้องใช้แบบ พลังงานเยอะ
ใช่ จุดนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างที่พี่บอกก็คือว่าในเรื่องของโปรต่างๆเนี่ยก็เป็น
ๆอืม
สิ่งเร้าแหละที่ช่วยแบบว่าในเรื่องของการตัดสินใจของลูกค้า
อืม ดัน ครับ
นะครับเพื่อจะแข่งกับกระแสความร้อนแรงของรถ EV
ครับ
นะครับแต่ว่าจุดแข็งอีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทาง Honda เองก็มีอยู่เป็นจุดแข็งของเขาก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งของแบรนด์นะ
อืม
Honda เองผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์บริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นที่ส่วนตัวนะลึกๆผมเชื่อว่ายังมีความเป็นแบรนด์ loyalty นะ
อืม
สำหรับกลุ่มผู้ใช้หรือว่า เขาเรียกว่าเขามี FC เขาอะ
อืมครับ
มีแฟนคลับเขาซึ่ง ยังไงก็ยังชื่นชอบ
ครับ
ก็ยังมีความเชื่อมั่นกับแบรนด์อยู่
ครับ เดี๋ยวเราครับว่าตัว Civic ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นมากหลังจากการปรับ
อืม
เพียงแต่ว่าก็มาดูกันต่อไปว่า กระแสจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
นะครับ เดี๋ยวไปดูเบรกต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องราวอื่นในงาน
โอเค
Big Motor Sale นี้ด้วยครับ
การปรับมาในเจนล่าสุดของไททันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม
Max Motor.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผมเลือกรถไฮบริดจาก Honda เพราะประหยัดจากอุดรไปหัวหิน ขับได้ไกลด้วยน้ำมันถังเดียว
ฉันเลือก EHEV ไปไหนก็ไม่ต้องวางแผน มีเวลากับครอบครัวมากขึ้น
อยากเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ไปได้แบบไม่ต้องกังวล
ผมเลือก Honda ไปที่ไหนก็อุ่นใจได้เสมอ พวกเราเลือกเพราะมั่นใจ
เลือกชีวิตอิสระที่พาคุณไปได้ไกลกว่า Honda 4 Hybrid eHEV.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line. อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Max Motor.
ในงาน Big Motor Sale ปีนี้จริงๆเป็นงานที่เรียกว่าแสดงจัดทางรถยนต์ในช่วงที่บอกว่าฤดูที่ไม่ใช่ฤดูการขาย
อืม
เพียงแต่ว่าแล้วก็ งานเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมาก
ครับ
นะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีรถเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าก็บางรุ่นก็ไม่บางยี่ห้อจะไม่มีแต่ส่วนใหญ่ก็
อืม ครับ
เรียกว่าครบกับความต้องการดีกว่าทั้งรถเก๋งรถปิกอัพรถ
ครับ
EV รถไฮบริด
ก็เรียกว่าหลากหลายรถอย่างที่พี่บอกแล้วก็ในช่วงกระแสแบบนี้นะต้องบอกว่างี้ความร้อนแรงของกระแสรถไฟฟ้าหรือรถ EV เนี่ยด้วยสงครามราคาอะไรต่างๆเนี่ย นอกจาก ความนิยมของ EV เนี่ย จะได้รับความนิยมอยู่แล้วนะผมกลับมองว่ารถในกลุ่มอื่นๆใน segment อื่นๆเนี่ย
อืม
ก็กลับมาได้รับความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยราคาที่ เขาเรียกว่าเป็นสงครามราคา
อืม
นะครับมันก็ทำให้ ตัวรถในหลายๆโมเดลเนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยคน การซื้อรถเนี่ยคนจะมองเขาเรียกปัจจัยเรื่องราคาเป็นหลัก
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมีเรื่องปัจจัยราคามาเนี่ยมันก็ทำให้การตัดสินใจบางอย่างเนี่ยบางทีเราก็เปลี่ยน
อืม
ไปเลยนะครับอย่างถ้าพูดถึงในกลุ่มของรถที่หลายคน ที่นิยมอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ต้องการในเรื่องของความเป็นรถรักโลกเป็นพลังงานไฟฟ้า
อืม อืม
อย่างในกลุ่มของรถปิกอัพ
ก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะฮะสำหรับเมืองไทยแล้วก็ยังเป็น
อืม
segment ที่ เรียกว่าครอบคลุมมากๆนะฮะทั้งใช้การใช้งานทางเชิงพาณิชย์รวมถึงการใช้งานทั่วไปในนี้ในงาน
ครับ อืม
Big Motor Sale จะมี เอาหลักๆแล้วกันนะ
ครับ
เราเห็นก็จะมี Toyota มี Mitsu มี Ford นิสสันนะครับรถปิกอัพในล่าสุด
อ่าอ่า ใช่
จะเป็นรถที่เครื่องยนต์รองรับ Euro 5 นะครับ
อืม
มีเรื่องของตัวกรองฟิลเตอร์เพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกยี่ห้อเนี่ยตอนนี้คือเป็น Euro 5 หมดนะฮะในงานนี้
อืม
จริงๆมันก็เด่นหลายตัวนะ
ใช่
Ranger นะฮะนาวาร่าก็ใหม่
ใช่
รวมถึงมิตซูก็ใหม่
ใช่
ที่บูธของมิตซูตัวไททันเป็นยังไงบ้างฮะ
ไททันก็ยังถือว่าเป็นปิกอัพ4ประตูที่ยังได้รับความนิยมนะ
อืม
สำหรับผมแล้วก็ถือว่าการปรับมาใน gen ล่าสุดของไททันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลายคนอาจจะทราบแต่ว่าหลายคนอาจจะ
อืม
ไม่รู้ว่าในตัวของไททันเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีการปรับใหม่แทบจะทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะโครงตัวถัง
อืม
body เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น mega frame
อืม
นะเป็น frame แบบใหม่ของเขานะเป็นแชสซีแบบใหม่
อืม
นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่เป็น Hyper Power นะครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่ ให้พละกำลังมากกว่าเดิม
อืม
นะครับในเรื่องของแรงม้าแล้วก็ในตัว Athlete นะฮะในตัว Titan Athlete ซึ่งถือว่าเป็นตัวรุ่นท็อป
อืม อืม
นะครับของ Titan กับการทำตลาดในบ้านเราในแบบ ขับ4 นะครับในโฉมนั้นกำลังสูงสุดของเขาเนี่ยก็ถือว่าแรงม้าเนี่ยให้มา
อืม 204แรงม้า
204แรงม้าซึ่ง
อืม
ในกระบะเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคุณเอากระบะไว้ใช้งานอ่ะ มันเพียงพออยู่แล้วมันเกินที่จะใช้งาน
อืม
<laughs> นะครับแล้วมาเป็นกระบะที่ ตอบสนองหรือว่าให้ สำหรับคนที่ชื่นชอบ feeling ของความทนความแข็งแรงแบบกระบะ
อืม
แบบปิกอัพ
อืม
4ประตูยกสูงแต่ก็ชื่นชอบใน
ครับ
feeling ความสปอร์ต
อืม
แล้วก็ความแรงของเครื่องยนต์แบบ
อืม
สไตล์ของมิซูเขา
ครับ
นะครับเพราะว่ามิซูเองเขาก็มีชื่อชั้นหรือว่ามี DNA ความสปอร์ตไปในแทบทุกรุ่นของโมเดลรถที่เขามีจำหน่ายอยู่แล้ว
อืม ครับตัวไททันใหม่ก็มาพร้อมกับหน้าตาที่เรียกว่าดุดันขึ้นนะตามสไตล์ของรถปิกอัพในยุคนี้ที่
อืม ใช่
จะต้องเน้นกระจังหน้าที่ใหญ่ๆแน่นๆนะฮะเพื่อจะได้แบบ
ครับ
เข้ากับกระแสมาทางฝั่งผมนะทางฝั่งผมเนี่ยมีนาวาร่าใหม่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะฮะ
อ่า ครับ
มีการปรับเครื่องยนต์
อืม
จริงๆอ่ะที่ใหม่เพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากยูโร 4 เป็นยูโร 5 ไงก็ไหนๆก็เปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วแล้วก็เติมอะไรไปอีกนิดหน่อยนะฮะข้างนอกอาจจะไม่เยอะมากอาจจะมีพวก
อืมครับ อืม
เสาอากาศคีบปลาฉลามอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็
ครับ อ่าอ่า
detail ของตัวรถนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ข้างในก็เพิ่มตัวหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง
ครับ
Bose
อืม
ทุกรุ่นของนิสสันปรับราคาเพิ่มอยู่ที่ 5,000 ถึง 15,000 บาท
อ่าครับ
ตัวท็อปสุดเนี่ยก็คือ Pro 4X
อืม
ราคาสูงประมาณ1,200,000 กว่าบาทนี่แหละฮะ
ครับ
ครับก็ต้องถือว่าเป็นปิกอัพที่ให้ความโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างนะของนิสสันนะฮะแล้วก็ในงานนี้เนี่ยก็นำมาจัดแสดงแล้วก็รวมถึงมีแคมเปญออกมาด้วย
อืม นิสสันนาวาร่าเนี่ยเพิ่มเติมจากพี่เอดีนิดนึงสำหรับผมเองนะคือหลายคนอาจจะบอกว่าปรับโฉมใหม่นี่คือเป็นเรื่องนานาจิตตังนะหลายคนว่าปรับ ปรับตรงไหนปรับหรือยังปรับเล็กปรับน้อยอะไรเงี้ยแต่ในมุมผมเนี่ย
ครับ
การดีไซน์ของเขามาโดยเฉพาะในรุ่นย่อยต่างๆนะในตัวเรียกว่าเป็นอนุกรม Pro Series
อือฮึ
ก็เป็นตัวท็อปอย่างรุ่นที่พี่ที่บอกนะครับก็จะมีPro 4X ในแบบขับ
โป๊
4 แล้วก็
อ่า
Pro 2X ในแบบขับ 2 แต่ว่ารุ่น
อ่า ครับ
Pro Series เนี่ยจะเป็น line-up ที่เรียกว่า สูงที่สุดนะครับของ
อืม
Navara ในการทำตลาดในบ้านเราแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่ามีการตกแต่งมีการเรียกว่าเสริมฟีเจอร์ต่างๆความหล่อเนี่ยเสร็จสรรพมาจากโรงงาน
อืม ความหล่อ ความหล่อแล้วก็การใช้งานที่มันสบายขึ้น
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยในตัวของ Navara นะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมชอบนะเพราะว่า
อืม อืม
Navara เองผมมองว่าเป็นปิกอัพที่ยังมี DNA ความเป็นรถใน gen แบบผมอะ
อ่าอ่า
คือกระบะก็ต้องแข็งแกร่ง
อ่า
บึกบึนนะฮะหน้าตาก็ต้องมีความทนทานแล้วก็หน้าตาของในตัว
ครับ
Navara เนี่ยเขาบอกว่า DNA มาจากตัว นิสสันที่ขายในอเมริกาด้วย
ครับ
นะครับก็จะมี กลิ่นอายของความเป็นอเมริกาความบึกบึนอยู่นะครับซึ่งผมเองก็ชอบแล้วก็ในตัว เป็นล้อแบบ all terrain มาให้ด้วย
ครับ
นะครับเป็นยาง all terrain ขออภัยซึ่งก็สามารถใช้ได้แบบทั้งทางดำ
อืมทั้งฝุ่น
นะครับหรือว่าทางลุย
ครับ
นะครับก็สามารถไปใช้ได้และที่สำคัญได้ในเรื่องของความสวยงามซึ่งมันรับกันกับ body ของตัวรถ
อ่าฮะ ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ตัวสี
ครับ
ที่เขาเลือกสีหลายคนอาจจะเห็นสีนี้มาค่อนข้างนานแล้วล่ะ
เทาลัมโบ
คารัมโบแต่ผมว่าก็สวยดีนะครับโดยเฉพาะในรุ่นย่อยนะครับในตัว
<laughs> ครับ ครับ
Double Cab 4 ประตูของ Navara นะ
อ่าอ่าอ่า
นอกจากในตัว Pro Series แล้วเนี่ยเขายังมีตัวที่เป็น
ครับ
Black Edition
อืม
นะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่า ก็มาเติมเต็มในตลาดของ Navara
ครับ
ซึ่งในคันจริงเนี่ยผมมองว่ามันลงตัวดีนะในเรื่องการใช้งานแล้วก็ในเรื่องดีไซน์ที่มันดูดำดุดี
อืม อืม
นะครับการตกแต่งโทนสีต่างๆที่เขาเลือกใช้เนี่ย
ครับ
มันก็ดูเป็นกระบะ4ประตูที่เรียกว่าสามารถใช้งานได้ทุกวันไม่เคอะเขินนะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่านะ
อืม ครับ
เสริมพี่เอดี้ประเด็นสุดท้ายก็คือในตัวของ Navara เนี่ย
ครับ
ใน segment ของกระบะที่เขามีเรียกว่าแทบจะทุก แบบของตัวถังกระบะนะไม่ว่าจะเป็น4ประตูยกสูง 2ประตูยกสูงอะไรต่างๆนะครับความน่าสนใจของตัวรถแล้วถ้าดูราคาที่พี่เอดี้พูดมานะครับราคาค่าตัวตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของนิสสันนาวาร่าไปจนถึงรุ่นท็อป
ครับ อืม อืม
นะที่มีการปรับมาเนี่ยต่อให้เป็นตัวท็อปเนี่ย ถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาด <laughs> ก็ถือว่าเป็นรถที่ถ้าโจทย์ของผู้ที่ต้องการใช้รถใน segment นี้นะ
อืม
ต้องการความคุ้มค่าในรถไม่ได้ติดแบรนด์ว่าต้องเป็นยี่ห้อไหน
ครับ
นะฮะผมคิดว่าเขามีให้มาค่อนข้างครบแล้วก็คุ้มราคา
ครับ
นะครับสำหรับนิสสันนาวาร่าโอเค
ครับในส่วนของนาวาร่าเนี่ยที่ผมชอบสุดนะก็คือช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ได้แบบมั่นใจมากๆเลยนะฮะ ครับในงาน Big Motor Sale ต้องยอมรับว่า เราจะไม่เห็นบางยี่ห้อ
ครับ
เราจะไม่เห็น Isuzu เราไม่เห็น Mazda
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็ รถหรู BMW หรือ Mercedes-Benz ก็จะเป็นทางเป็นผู้จัดการจำหน่ายมาเข้ามาร่วมงานแทนนะฮะแต่ที่เยอะสุดเลยนะตอนนี้ก็คือแบรนด์
ครับ ครับ
EV
อืม
รถ EV จากจีนนะครับอย่างที่บอกก็อย่างสองรุ่นใหม่ก็คือ
ครับ
XPeng เนี่ย
อืม
ข้างกับ Zeekr ที่มาเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจ EV ตอนนี้นะที่ในงานเนี้ยเท่าที่ดูนะ
ครับ
ขาด BYD อยู่เจ้าเดียว
DVD
นะ
DVD ไม่ได้มา
มาหมดแล้วที่เหลือดีพอลเนต้าวูหลิงนะฮะ
อืม ครับ
งาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะครับก็จะมีไปจนถึงวันที่1กันยายนนะครับใครที่อยากจะมาชมรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาเรียนรู้เทคโนโลยียานยนต์หรืออยากจะมาเปลี่ยนรถในช่วงนี้ก็สามารถมาที่งานนี้ได้ครับพอมีเวลานะครับนอกจากรถยนต์แบบสันดาปภายในแล้ว รถประเภท EV หรือ e-hybrid หรือ Hybrid ก็มีมาให้ชมกันหลากหลายที่เดียวนะฮะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Max Motor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเราออกอากาศทุกวันพุธเวลา 10:30 ที่ช่อง 5 แล้วก็ทางโลกออนไลน์อย่างเว็บไซต์ maxmotorthailand.com นะครับรวมถึงช่อง YouTube ช่องอย่าง Max Motor TV ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ